สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องฟ้าอีกหนึ่งคลิปวิดีโอค่ะ วันนี้น้องมีรถเก๋งมาให้ลูกค้าชมกันหนึ่งคันค่ะ กับค่ายแบรนด์ Honda ค่ะ คันนี้ HONDA City 1.5V ค่ะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ คันนี้ปี 18 ค่ะ จด 19 คันนี้โหบอกเลยลูกค้าสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูไฟหน้ากันก่อนเลย ไฟหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ multi-reflector ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ แล้วก็มีไฟ daytime running light ตรงนี้ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยค่ะ ลูกค้า รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ จะเป็นตัวรองท็อปก็เลยไม่มีไฟตัดหมอกมาให้จ้ะ ยางอันนี้นะคะเป็นขอบ 15 ค่ะ ยางเดิมเลยค่ะ ลูกค้า แม็กเดิมไม่มีรอยขูดมาเลยนะคะ เจ้าของเดิมถือว่าขับรถเก่งนะคะ ไม่มีรอยขูดเลย คันนี้นะคะ เป็นหน้าดิสหลังดัมค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็นด้านข้างตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าหรือเปล่า น่าจะไฟฟ้านะคะ ลูกค้า แล้วก็มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วย ฟิล์มตัวนี้ติดให้แล้วนะคะ แล้วก็กระจกเดิมๆของ Honda เลยค่ะ ระบบเข้ากุญแจแบบ Smart Keyless ค่ะลูกค้าดูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ นี่สีสวยเดิมจรดทั้งคันไม่มีรอยสะกิดเห็นเลยสะเก็ดเห็นเลยค่ะลูกค้า แล้วก็มีครีบฉลามมาให้ลูกค้าด้วยค่ะตัวนี้นั่นดูด้านข้างกันก่อนนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ จะมีเป็น กล้องมองหลังมาให้ลูกค้า 1 จุดค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้อีก 2 ตัว ไฟท้ายเดิมนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ คันนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างค่ะลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมาย แน่นอนค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้นะคะอยู่ที่ 2.99 ค่ะ แล้วน้องให้ดูภายในรถคันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ อย่างแรกเลยกุญแจเป็นกุญแจรีโมทค่ะ Immobilizer แล้วก็เป็นปุ่ม Engine Start ค่ะ คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะลูกค้ามี Airbag มาให้ตรงนี้ 1 อัน แล้วก็มีหน้าจอ อันนี้เป็นหน้าจอ ของเดิมไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้มาทำมาให้ค่ะเจ้าของรถรุ่นนี้นะคะ Honda City 1.5 ตัว V คันนี้จะไม่มีกล้องหลังมาให้ลูกค้า แต่ว่าต้องขอบคุณเจ้าของเดิมมากเลยนะคะ ที่ใส่กล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มให้เสียตังค์ค่ะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวดูกล้องหลัง นี่มีกล้องหลังมาให้ด้วย ขอบคุณเจ้าของเดิมงามๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใหม่ที่จะมาเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อติดเพิ่มจากลูกค้าเก่าแถมมาให้แล้ว ชัดด้วยนะคะ นี่เห็น ขอบคุณมากค่ะ แอร์หมุนมืออย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรสักอย่างเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าเบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายสีแดงเบาะอันนี้ไม่มีปริไม่มีขาดนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมรักษามาดีมากเลยค่ะลูกค้าคันนี้มี book service ให้ลูกค้าด้วยนะคะรถมือสองอย่างที่บอกเราต้องลุ้นเอาค่ะว่ามี book service แถมมาให้ไหมคันนี้มี book service มาให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ไฟส่องแผนที่มีมาให้แล้วก็ มีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยค่ะ ตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับค่ะลูกค้ากระจกออโต้แล้วก็มี Eco Mode ด้วยค่ะ แล้วก็ Traction Control ระบบการทรงตัว คันนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เลยลูกค้าจะเอาขึ้นลงซ้ายขวาพับกระจกมา คันนี้กระจกไฟฟ้านะคะ กระจกข้างไฟฟ้า เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 30,000 โลค่ะ คันนี้เลขไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าไม่มีกอไมล์หรือว่า แน่นอนค่ะ รับประกันถ้าเกิดลูกค้าตรวจพบเจอหนูยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ คันนี้นะคะ สภาพโดยรวมสวยมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ซื้อรถกับน้องฟ้าไม่มีผิดหวังแน่นอนเราคัด รถสวยๆมาให้ลูกค้าเลือกกันแล้วค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปที่ไหนไกลเต้นรถอยู่ที่มินบุรีกรุงเทพมินบุรีเขตหนองจอกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ น้องมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ค่ะ แล้วก็เดือนสิงหานี้มีโปรส่งถึงที่ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาหนูมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงที่ แล้วก็ส่งฟรีถึงที่ค่ะ ทั่วประเทศไทยทุก 77 จังหวัดเลย แล้วก็ยังไม่พอค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาขาย 489,000 บาทค่ะ มีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ช่วยผ่อนลูกค้า 6 เดือน เดือนละ 2,000 บาท ช่วยประหยัดค่างวดลูกค้าไปได้อีกแถมคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 ลูกค้ากดโหมดประหยัดพลังงานได้เลยค่ะคันนี้เป็นไงกันบ้างคะกับ HONDA City คันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างที่หนูทิ้งเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องฟ้าด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ